คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวย456นะจ๊ะ สำหรับในคลิปนี้แอดมินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม สูตรที่แอดจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นสูตรของเลข 3 ตัวนะคะ แต่ว่าอันนี้เป็น 3 ตัวเด่น <laughs> เลข 3 ตัวเด่นนะคะสำหรับสูตรนี้ 3 เลขเด่นจ้ะท่านผู้ชมไม่ใช่ 3 ตัวนะจะเป็น 3 เลขเด่นนะคะ เด่นมากๆนะคะ อาจจะมาได้ทั้งบนและล่างนะ อันนี้ไม่ได้แยกให้นะคะ แต่ถ้าใครชอบแบบให้แอดมินแยกให้เนี่ย สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้นะ เพราะว่าแอดก็จะลงให้วันละ1หรือ2สูตรประมาณนี้นะคะ สำหรับสูตรนี้เป็นงวดของประจำวันที่ 1 มีนาคม 2569 ค่ะ สูตรนี้ต้องบอกกันเลยว่าสูตรนะคะอาจมีเข้าบ้าง อาจมีหลุดบ้าง ชอบสูตรไหนให้ดูสูตรนั้นนะคะ สูตรนี้เคยเข้ามาแล้วยาวๆประมาณ 39 งวดเต็มๆ แล้วก็เป็นสูตรใหม่ล่าสุดด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะ ก่อนอื่นที่จะเข้าไปรับชมสูตรนะคะ ก็สามารถกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันได้เลยนะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ถ้าชอบการคำนวณของเราก็เข้ามารับชมสูตรกันทุกๆงวดได้เลย สูตรนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรของ 3 เลขเด่นที่นำมาแบ่งปันนะคะ3เลขเด่นบนล่าง 3 เลขเด่นอาจมาบนแล้วก็อาจมาล่างนะคะ สูตรนี้จะมีเลขคงที่อยู่นะจ๊ะท่านผู้ชมสำหรับเลขคงที่เดี๋ยวเราเขียนเลขคงที่ก่อนนะ เลขคงที่นั้นนะคะ มีอยู่ 3 เลขด้วยกันตัวแรกคือเลขบวก 5 ต่อไปบวก 1 และ บวก 1 นะคะ มีบวก 5 บวก 1 และบวก 1 นะจ๊ะ เราก็เขียนให้เหมือนกันทุกงวดเลย สำหรับเลขคงที่จะเป็นเลขของสูตร สูตรนี้เราใช้ 3 เลข เพราะว่าเราหาเลขเด่นจำนวน 3 เลข เลขคงที่ก็เลยมี 3 เลขนะ บางทีอันมี 2 เลขก็ได้เนาะ เพราะว่า สูตรของเรานั้น จะไม่เหมือนกันนะคะ บางสูตรก็อาจจะมี บวก0บ้างนะคะบวก0ก็คือ เอาเลขที่เป็นหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วยมาบวกกันเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องมีเลขคงที่ก็ได้นะคะบางสูตร ต่อไปเราจะมาทำสูตรไปพร้อมกันนะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่กันมาเนิ่นนานก็มาทำสูตรด้วยกันได้นะคะเตรียมปากกาดินสอกระดาษนำมาจดสูตรได้เลยค่ะ และจะเริ่มตั้งแต่งวดของประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2568 นะคะแล้วก็เราจะไล่ไปทีละงวดจนถึงงวดปัจจุบันนะคะสูตรนี้นะคะ บนออก 8 9 5 แล้วก็เลขล่างเนี่ยออก 52 เดี๋ยวเรามาทำตามสูตรไปพร้อมๆกันสำหรับสูตรนะคะจดทันจดเลยให้นำหลักร้อยนะคะหลักร้อยก็คือเลข8ตัวนี้นะ ดึง8มาตั้งตามด้วยหลักร้อยตามด้วย10ล่างคือ5นะคะ ตามด้วย หน่วยล่างคือ2 2เดี๋ยวมินทบทวนสูตรก่อนเดี๋ยวลืม หลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกกับเลขคงที่ก็จะได้เลขเด่นจำนวน3เลขออกมานะจ๊ะ สำหรับหลักร้อยก็คือ8 8บวก8บวก5บวก2บวก2เอา8 8ก่อนเป็น16 2 2เท่ากับ4 16บวก5เป็น21บวก4เป็น25 2และ5ใช่ไหมเอ่ย แล้วก็5เนี่ยไปบวกกับ5 5บวก5รวมกันเป็น10 1และ0เอา0สรุปเลขตัวแรกของเรานะคะเลขตัวที่1ที่เป็นเลขเด่นนั้นคือเลข0ต่อไปนำ0ไปบวก1 0กับ1รวมกันเป็นเลข1สรุปสูตร นี้ตัวที่2เป็นเด่น1และนำ1บวก1นะจ๊ะ1 1เป็น2ก็จะได้เด่นเลข2ด้วยนะคะอีก1เลข สูตรเลขเด่น3เลขนี้นะคะบนล่างมี0 1 2นะคะที่เป็น เด่นมากๆต่อไปไปดูผลกันนะคะ2 มกราคม 2569 บน0 706 ล่าง16นะคะ สรุปแล้วในสูตรนี้มาเลข0 1เลขนะคะตัวนี้ แล้วก็มาเลข6ด้วยนะอ๋อไม่ใช่มาเลข1ด้วยนะนี่ตัวนี้ ขออภัยค่ะมาเลข1ด้วยนะคะ เราก็จะได้0นะคะแล้วก็ เลข 1x ล่าง ง่ายมากๆนะคะสำหรับสูตร 3 เลขเด่นบนล่างนะคะ อันนี้ไม่ได้แยกนะจ๊ะ ถ้าชอบแบบแยกก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาสูตรในงวดถัดไปกันค่ะ เป็นสูตร 3 เลขเด่น บนล่างงวดนี้นะคะ เป็นงวดของประจำวันที่ 2 มกราคม 2569 จ้ะ สูตรก็เหมือนเช่นเคยนะคะ ง่ายๆเลย ให้นำหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวก5บวก1บวก1ตามลำดับนะจ๊ะ หลักร้อยคือเลข7นะคะ เราดึงเลข7มาตั้งก่อน บวก10ล่าง10ล่างคือ1ตัวนี้ค่ะ แล้วก็บวกกับหลักหน่วยล่างนะคะสำหรับหลักหน่วยล่างของเราเป็น6เราดึงมา2รอบเลยนะ6และ6จะได้7บวก7บวก1บวก6บวก6 7 7เป็น14 6 6เป็น12 14บวก1เป็น15 15บวก2เป็น27เอาเฉพาะเลข7ก็พอสำหรับเลข2ไม่เอานำ7ที่ได้บวกกับเลข5ค่ะ7บวกกับเลข5เท่ากับเลข12สรุปตัวแรกของเราคือเลข2ค่ะท่านผู้ชมตัวนี้นะคะ คือเลขเด่นที่1และนำ2บวก1เป็น3เป็นเลขเด่นตัวที่2และต่อไปนำ3ที่ได้บวกกับเลข1 3บวก1เท่ากับเลข4ตีกรอบเลข4เอาไว้และตัวนี้เป็นตัวที่3สูตรเลขเด่นบนล่างของเราได้ครบแล้วมี2มี3แล้วก็ต่อด้วยเลข4นะจ๊ะ ไปดูผลกัน17 มกราคม 2569 บน972ล่าง02มาไหมเอ่ย มี2มี3มีเลข4ท่านผู้ชมสรุปแล้วในสูตรนี้นะคะ มาเลข2หลักหน่วยบนนะคะแล้วก็มาเลข2หลักหน่วยล่างด้วยนะคะสรุปแล้วมาเลข2นะแต่ว่าจะเป็นเลข2หลักหน่วยบนและเลข2หลักหน่วยล่างจ้ะ มาแบบนี้ทั้งบนล่างนะคะ ก็นำไปพิจารณากันก่อนนะคะสำหรับสูตร 3 เลขเด่นบนล่างจ้ะ ไปต่อกันที่งวดถัดไปกันนะคะสำหรับงวดนี้เป็นงวดของประจำวันที่ 17 มกราคม 2569 จ้ะ 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 นะคะออก 972 ส่วนเลข 2 ตัวล่างออก 02 ค่ะ ให้นำมาเป็นตัวตั้งในงวดนี้นะคะ นำหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก10ล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวก5บวก1บวก1เอาหลักร้อยมาตั้งก่อนจ้ะเป็นเลข9จ้ะท่านผู้ชม บวกกัน2รอบนะคะ ตามด้วย10ล่างก็คือเลข0ตัวนี้ค่ะ และหลักหน่วยล่างของเราคือ2 2 9บวก9บวก0บวก2บวก2เอา9 9ก่อนเป็น18 2 2เป็นเลข4เอา18กับเลข4มารวมกันนะคะเป็น22นั่นเอง เอาแค่เฉพาะเลข2นำมาบวกกับเลข5ค่ะท่านผู้ชม2บวก5เป็นเลข7จ้า ตีกรอบเลข7ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะนำเลข7ที่ได้ค่ะไปบวก กับ เลข1 7กับ1รวมกันนะคะเป็นเลข8ค่ะ และนำ8ที่ได้บวกกับเลข1นะคะ8บวก1เป็นเลข9ค่ะ สูตร3เลขเด่นบนล่างมี7มี8มีเลข9ค่ะท่านผู้ชมต่อไปไปดูผลกันนะจ๊ะ1 กุมภาพันธ์69บน2 629ล่าง48นะ สรุปมาเลข8นะตัวนี้นะคะ1เลขแล้วก็มาเลข9ด้วยนะเลข9ก็มาอีก1เลขนะคะเลข9มาหลักหน่วยบน ส่วนเลข8มาหลัก10บนมาหลัก10ล่างขออภัย <laughs> ตกใจนะคะตกใจ9มาหลักหน่วยบนและ8มาหลัก10ล่างค่ะ ง่ายมากๆนะคะสำหรับสูตรของเรานะคะที่นำมาแบ่งปันกันทุกงวดนะคะ สูตรนี้นะคะ3เลขเด่นบนล่างไม่ได้แยกนะคะใครชื่นชอบสูตรแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นเลขบนไม่ว่าจะเป็นเลขล่างนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกแอดได้เลยนะคะ ก็เผื่อว่าแอดจะทำสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะคะ เราจะได้แบ่งปันเพื่อนๆด้วยเนาะว่าเราชอบสูตรไหนเพื่อนๆชอบสูตรไหนก็มาแบ่งปันกันนะ ต่อไปเราจะมาหาเลขของงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 กัน บน 269 ค่ะ ล่าง 48 นะจ๊ะ เอาหลักร้อยมาตั้งเลยท่านผู้ชมสำหรับหลักร้อยของเราประจำงวดนี้เป็นเลข 6 ค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้นะ บวกกัน 2 รอบไปเลย เราก็บวกกับ 10 ล่างคือ 4 นะคะแล้วก็บวกกับหลักหน่วยล่าง 2 รอบคือ 8 และเลข 8 ค่ะ จะได้ 6 บวก 6 บวก 4 บวก 8 บวก 8 เนาะ 6 6 ก่อนนะจ๊ะ เป็น 12 8 8 เท่าไหร่เอ่ย 16 12 กับเอาอันนี้ดีกว่า 16 กับ 4 เป็น 20 บวก 2 32 เราจะบวกตามที่เราชอบเนาะ เอา 2 บวก 5 เป็นเลข 7 เราก็จะได้เลข 7 ในตัวแรกเลยท่านผู้ชม เลข 7 เป็นเด่นตัวแรก แล้วก็นำเลข 7 ที่ได้นะจ๊ะ ไปบวกกับเลข 1 7 กับ 1 รวมกันเท่าไหร่คะ เป็นเลข 8 จ้ะ ต่อไปนำ 8 นะคะ เป็นเลขเด่นมาบวกกับเลข 1 คงที่ 8 กับ 1 รวมกันเท่ากับเลข 9 จ้ะท่านผู้ชม เราก็ได้เลข 9 อีก 1 เลขค่ะที่เป็นเลขเด่นของเราครบเลยนะคะสำหรับเลขเด่น 3 เลขอาจจะมาได้ทั้งเลขบน อาจมาได้ทั้งเลขล่างก็ได้ 7 8 9 ไปดูบนกันค่ะ 16 กุมภาพันธ์ 2569 บนออก 563 ล่าง 07 มาไม่เอ่ย สูตรเลข 3 เลขเด่นนะคะ สูตร 3 เลขเด่นบนล่างมี 7 8 9 มาไหมเอ่ย มาจ้ะ ตัวนี้นะคะที่มาสรุปแล้วมาหลัก 10 ล่างจ้ะ ตัวนี้เลยนะคะ เลข 7 หลัก มาหลักหน่วยล่างไม่ใช่หลัก 10 ล่าง มาหลักหน่วยล่างนะคะสำหรับเลข 7 ตัวเดียวนะคะก็นำมาแบ่งปันกัน เข้าแล้วยาวๆประมาณ 39 งวดนะสำหรับสูตรนี้นะท่านผู้ชมนะ ถ้าชอบก็ลองนำไปตัดกับเลขอื่นๆดูตัวไหนที่เหมือนเลขเด่นเราเก็บไว้นะคะสำหรับตัวที่ไม่เหมือนเราก็ตัดทิ้งไปแค่นั้นเลยเราก็จะได้เลขเด่นหรือว่าเลขเน้นๆออกมานั่นเองนะท่านผู้ชมนะ เอาไปตัดกับสูตรที่เราชอบนะไม่ว่าจะเป็นเลข2ตัวบนไม่ว่าจะเป็นเลข2ตัวล่างไม่ว่าจะเป็นตรงๆหรือเลขโต๊ดนะคะ1 มีนาคม 2569ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มการคำนวณในงวด1 มีนาคมการขยับขึ้นมาด้านบนจ้าท่านผู้ชม ให้ย้อนไป1งวดก็พอ นำ16 กุมภาพันธ์ 69เป็นตัวตั้งบน5 6 3เลขล่าง07ทีนี้เราดึงมาเลยหลักร้อย บวกกับหลักร้อยบวก10ล่าง10ล่างเลขอะไรเอ่ยเลข0บวกหลักหน่วยล่างคือ77เราได้เลขออกมาแล้วนะคะ5บวก5บวก7บวก7เดี๋ยวเราเลขเหมือนกันบวกกันก่อน5 5ก่อน5 5เป็น10ส่วน7 7นั้นเป็น14เอา10กับ14นำมารวมกันเป็น24เลข4นะคะตัวเดียวมาบวกกับเลข5 4กับ5รวมกันเป็นเลข9จ้ะ เราจะเห็นได้ว่าตัวนี้แหละที่เป็นตัวเลขเด่นตัวแรกคือเด่น9มาไม่มาไม่รู้แต่เด่น9ไว้ก่อนนะตัวแรกนะ เอา9บวก1เป็น10เด่น เลข0จ้ะท่านผู้ชม เด่น0ด้วยนะคะ รู้ชอบกันหรือเปล่านะเด่น0 0จับคู่กับเลขอะไรดีเอ่ย แล้วก็0บวก1เป็นเลข1เราได้เด่น1ด้วย นั่นไงเราได้เด่น1ด้วยจับคู่กับเลขอะไรดีเอ่ย สรุปแล้วใน3เลขนี้นะคะ จะได้เด่น9เด่น0แล้วก็เด่นเลข1นะคะไม่รู้ว่าชอบกันหรือเปล่าเนาะแต่ถ้าอยากให้แยกนะคะแยกบนอย่างเดียวแยกหลังอย่างเดียวแบบนี้สามารถคอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ เผื่อว่าทันนะคะถ้าทันในงวดนี้ก็ลงให้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเลขที่ได้ทั้ง3เลขนี้ไปทำการสรุปด้านล่างขยับลงมานิดนึงนะคะ สำหรับงวดนี้ก็เป็นงวดของ1 มีนาคม 2569 นะจ๊ะ สูตร3เลขเด่นบนล่าง ได้แก่เลขดังนี้ค่ะ9ตัวแรก ต่อไปเลข0นะคะ และตัวสุดท้ายของเราก็คือเด่นเลข1นั่นเองค่ะเราก็จะได้เลขเด่นของเราครบ3เลขเลยนะจ๊ะนี่ ถ้าชอบก็จัดได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่ชอบอยากได้สูตรอื่นเพิ่มเติมคอมเมนต์แนะนำแอดมินเข้ามาได้นะคะ อยากได้สูตรไหนเพิ่มเติมบอกได้นะคะ อันนี้เราก็ได้อยู่3เลขนี้ที่เป็นเลขเด่น ไปจับคู่กับเลขอื่นๆดูหรือว่าจะไปตัดกับ2ตัวบน2ตัวล่างได้นะคะก็จะเหลือ ชุดที่เป็นเน้นๆออกมานะจ๊ะ อันนี้ไม่ได้ติดกันนะท่านผู้ชมเป็นเลขที่ไม่ติดกันอาจมาหลักร้อยก็ได้อาจมาหลักสิบก็ได้อาจมาหลักหน่วยหรืออาจจะมาหลักสิบล่างหลักหน่วยล่างก็ได้จ้าสำหรับ3เลขเด่นนี้1มีนาคมขอฝากเอาไว้ก่อนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเพราะว่าสูตรก็อาจจะมีเข้าบ้างมีหลุดบ้างนะท่านผู้ชมนะชอบสูตรนี้ก็จัดได้เลยค่ะเข้ามาแล้วยาวๆประมาณ39งวดค่ะก่อนจากการแอดมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะคะถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายๆสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยจ้ะเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันเลยนะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกๆคนอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ